ฮิข้าเป็นผู้ฆ่าโลกอันดับหนึ่ง
ก็เอาแต่รังแกข้า
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
ทำไมทุกกระจาย
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย กิเลน น้อยมาแล้ว ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ถ้วยสมบัติทอง
ทำไมทุกประการ
ทำไมทุกประการเป็นข้าด้วย
กินเลนน้อย
สุดยอดไปเลย
กินเลนนำโชค
สุดยอดไปเลย
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถ้วยสมบัติทอง ปืนใหญ่ไม่จำกัด
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ใครกล้ามาขวางข้า
เปลือกหอยไข่
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
อยากลองโดนการลงโทษ
สหายอดทนไว้
เงินทองไหลมา ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สุดยอดไปเลย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
เจ้าร้ายกาจมาก Perfect
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
จรวดไฟทะลุ
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
สหายอดทนไว้
Perfect เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าร้ายกาจมาก Perfect
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลยอย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
กิเลนน้อย
สายฟ้าฟาด
ห้วยสมบัติทอง
อาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
หลบยังไงก็หลบไม่พ้น
สายฟ้าฟาด
ถูกยิงโดนแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าก็เอาแต่รังแกค่ะ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
มาเล่นกิเลนน้อย กิเลนนำโชค
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าจะไปทะเลให้เรียบเลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ เงินทองไหลมา